ร้าน Make Race Shop ค่ะรีวิวสินค้ากด Isuzu MU-X นะคะ ติดตั้งเป็นตัวกุญแจรีโมท Keyless Start ค่ะฟังก์ชันการใช้งานนะคะ จะเป็นตัว Keyless ค่ะ ล็อกคลายล็อก auto ค่ะ เราเดินเข้าใกล้ตัวรถกันดูนะคะ สังเกตจากไฟเลี้ยวที่กระพริบเมื่อสักครู่นะคะรถทำการคลายล็อกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ล็อกแล้วนะคลายล็อกแล้วนะคะ เอาห่างจากตัวรถดูค่ะ ทำการล็อกที่เรียบร้อยนะคะ สังเกตจากหูกระจกเมื่อสักครู่ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวเสียงบีบสัญญาณไฟกระพริบค่ะ ตรงนี้นะคะยังสามารถสั่งสตาร์ททางไกลได้ค่ะ เดี๋ยวมาลองใช้งานกันดูนะคะ เริ่มจากตัวรีโมทตรงรุ่นก่อนค่ะ จะเป็นหน้าตาของตัวรีโมทนะคะ พร้อมโลโก้ค่ะรูปร่างหน้าตาสวยงามเลย สตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ กดฟังก์ชันด้านบนสุดไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะติดนะคะ รอสักครู่ค่ะ เราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ รีโมทตัวนี้ ฟังก์ชันการดับจากตัวรีโมท แอล ซี ดี กันนะคะ ปุ่มเปิดจะอยู่ด้านข้างค่ะ มีโลโก้ขึ้นสวยงามนะคะ กดตรงนี้ค้างไว้ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ทำการดับเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ มาถึง แอล ซี ดี ตัวที่สองนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะปุ่มเปิดอยู่ด้านข้างนะคะ สไลด์ขึ้นมาได้เลย กดตรงนี้ค้างไว้ได้เลยค่ะ ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สังเกตจากตัวไฟเดไลท์ที่เพิ่งติดเมื่อสักครู่นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลย ตัวนึงนะคะจะเป็นรีโมท แอล ซี ดี ตัวที่สามค่ะ ตัวโลโก้สวยงามนะคะ กดตัวคลายล็อกค้างไว้ได้เลย ทำการดับเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตัวหนึ่งนะคะจะเป็นตัวรีโมทเป็นตัวเคสค่ะเป็นตัวกรองสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบตัว แอล ซี ดี แล้วก็ตัวตรงรุ่นนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้เลย อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะจะเป็นการสั่งสตาร์ทผ่านตัวมือถือค่ะ จะเป็นแอปพลิเคชันนะคะกลางหน้าจอ กดล็อกคลายล็อกได้เลยค่ะกดตัวล็อกนะคะ ทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ กดคลายล็อกค่ะ คลายล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สตาร์ท stop ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ มาดูการสั่งสตาร์ทผ่านตัวจอมือถือนะคะ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีเลขบวกสาม สองหนึ่ง สักครู่นะคะ การสตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะไฟ daylight เปิดค่ะแล้วก็ประตูจะล็อกเองอัตโนมัตินะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อย การสตาร์ทก็เช่นเดียวกันนะคะเพียงกดค้างไว้ที่เดิมได้เลย เลขลงสามสองหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อย พิเศษกว่านั้นนะคะยังสามารถเช็คระยะเช็คพิกัดจากตัว จี พี เอส ได้เลยค่ะเป็นตัวนี้นะคะเป็น location ค่ะเช็คว่ารถเราอยู่โซนไหนตำแหน่งไหนค่ะ พิเศษมากๆเลย นะคะติดตั้งพร้อมตัวปุ่มสตาร์ทภายในตัวรถค่ะ ติดตั้งอ่าทับตัวรูกุญแจเดิมนะคะ มาดูรูปร่างหน้าตาของตัวปุ่มกันค่ะนี่ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะนี่เป็นหน้าตาของตัวปุ่มสตาร์ทนะคะ การใช้งานค่ะกดหนึ่งครั้งค่ะจะเป็นไฟ on อ่า อีกหนึ่งครั้งนะคะจะเป็นไฟ เอ ซี ซี จะมีตัวแอร์เครื่องเล่นอ่าไฟหน้าเลื่อนไมล์ทำงานตามปกติค่ะ กดอีกหนึ่งครั้งนะคะจะเป็นการปิดระบบทั้งหมดค่ะ ใช้งานง่ายเหมือนระบบเดิมเลยนะคะสั่งสตาร์ทก็ง่ายๆค่ะเพียงเหยียบตัวเบรกแล้วกดที่ตัวปุ่มค่ะหนึ่งครั้ง รถทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สตาร์ทก็เช่นเดียวกันค่ะเพียงเหยียบตัวเบรกแล้วกดที่ตัวปุ่มนะคะ ฟังก์ชันนี้นะคะจะเป็นฟังก์ชันระบบกันขโมยค่ะถ้าเรากดปลดล็อกรถจากตัวรีโมทค่ะ กระจกพับนะคะรถล็อกอยู่ ในกรณีที่รถถูกโจรกรรมนะคะคือการเปิดประตูรถอย่างไม่ถูกต้องค่ะเปิดจากด้านใน เข้าไปในตัวรถนะคะ มาดูที่ตัวปุ่มค่ะ ตัวปุ่มจะกดไม่ติดนะคะ กดหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเหยียบเบรกกดสตาร์ทค่ะ ไม่ติดนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะอันนี้ปลอดภัยมากๆด้วย อ่า
ครับสำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการเปิดฝาท้ายนะครับผมคันนี้ได้อัปเกรดเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม ครับ เริ่มไปที่หน้าเปิดฝาท้ายนะครับผมกดเปิดฝาท้ายครับผม นี่ฝาท้ายได้เด้งขึ้นแล้วนะครับผม ได้ทำการเปิดแล้วนะครับผม อ่าเราจะปิดฝาท้ายอีกทีครับผม ฝาท้ายได้ปิดแล้วนะครับ อันนี้เราจะสั่งการจากตัว Remote LCD นะครับผมแล้ว เราจะไปปิดด้วยที่ปุ่มกดนะครับผม สั่งเปิดครับผม นะครับ ในตัวรถนะครับผมที่อัปเกรดไปนะครับผมมีปุ่มปิดฝาท้ายนะครับกดปิดฝาท้ายครับผม นี่ฝาท้ายได้ปิดแล้วนะครับ